ถ้าวันหนึ่งที่เรามันหยุดทำเหมือนว่าเราไม่ไหวแล้วเราพอ มันก็คงมีคนกระทบจากสิ่งที่เราแบบ อยากเลิกทำค่อนข้างเยอะมากๆเลย เรามี ความหมายมากๆเลยบางทีอ่ะเราเปลี่ยนแปลงโลกไม่ได้อ่ะแต่โลกของใครบางคนอ่ะมันไม่เหมือนเดิมเพราะเราไปเยอะแยะเลยนะรอบตัวของเราอ่ะมีแต่ความเป็นวิศวะทั้งนั้นเลยนะเฮ้ยจริงๆวิศวะมีความหมายกับวิชาชีพแพทย์มากๆจริงๆ สวัสดีครับผมคุณหมอเบนนะครับนายสัตวแพทย์เบญจพลหล่อสัญลักษณ์นะครับ ก็เป็นสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์พนาลัยนะครับ ที่มาของโปรเจกต์นี้ครับก็คือเป็นต้นกำเนิดจากเรื่องที่พวกเราเองก็มีสัตว์ที่ไม่สบายเข้ามารับบริการที่โรงพยาบาลจำนวนมากหนึ่งในนั้นก็คือปัญหาของนกที่มีปัญหาเรื่องของปากนะครับที่มีการเสียหายผิดรูปแล้วก็รวมถึง ถูกกัดทำให้เสียปากไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็มีความพยายามที่จะมีการซ่อมบำรุงแล้วก็พยายามสร้างปากขึ้นมาใหม่แต่ปัญหามันก็คือ เราเองก็พยายามมาหลายๆวิธีซึ่งหลายๆวิธีเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เราไม่สามารถที่จะแก้มันได้อย่างถาวรเป็นความบังเอิญแล้วกันความบังเอิญในความโชคดีที่เราได้มาพบกันกับ อาจารย์ท่านที่เป็นคนที่รักนกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ได้เลี้ยงนกปากขอด้วยก็เลยมีความเข้าใจพูดง่ายๆคือน่าจะอินไปกับเราเนี่ยแหละว่าแบบเอ้ยทำยังไงดีให้เด็กๆกลับมามีชีวิตที่ดีอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นหนึ่งในสิ่งที่รู้สึกว่าถ้าได้คุยกันแล้วก็ได้ develop โปรเจกต์พวกนี้มาก็อาจจะทำให้มีประโยชน์ด้วยถ้าเราสามารถทำวัสดุใดๆก็ตามที่มาทดแทนปากได้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ในเชิงการช่วยเหลือสัตว์แล้วก็ยกคุณภาพให้กลับมามีชีวิตได้เหมือนเดิมครับ หนึ่งในการทำงานเนี่ยจริงๆเนี่ยการเปิดโอกาสให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการศึกษาวิจัยเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ท้าทายแล้วก็ดูมีความสุขดีสนุกแล้วกันเอาง่ายๆคือก็รู้สึกว่ามันก็คงมีประโยชน์เด็กก็ได้ประโยชน์ด้วยเขาก็เองก็ได้รับแรงบันดาลใจได้เรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับได้ต่อยอดไอเดียใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ๆผมว่าเขาค่อนข้างจะ สนุกดีเนาะในเรื่อง ของการทำงานพวกนี้จริงๆผมว่าโดยคอนเซ็ปต์มันดูไม่ได้ยากหรอกถ้าอาจารย์หรือว่าคุณหมอมานั่งทำกันเองเนาะแต่ว่าการที่ อยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยด้วยแล้วมีเด็กๆมาทำด้วยเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างสนุกและท้าทายถึงแม้จะเสียเวลาในการทำวิจัยค่อนข้างนานพอสมควรในเรื่องของการตั้งโจทย์วิจัยต่างๆพวกนี้ครับแต่ผมว่ามันก็เป็นความคุ้มค่านะเพราะผมมองว่าสุดท้าย finally แล้วผลงานที่มันออกมา มันคงทนอ่ะมันอยู่กับโลกใบนี้ไปอีกตราบนานเท่านานเลย ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการทำงานกับสัตว์เนี่ยมันก็คงจะบอกว่าจะยากก็ไม่ยากจะง่ายก็ไม่ง่ายหรอกเนาะอะไรใดๆก็ตามที่มันไม่ใช่ของปกติเนี่ยแล้วการเอาไปใส่ให้เขาเนี่ยมันก็คงเป็นเรื่องที่ท้าทายระดับหนึ่งแหละว่าเขาจะยอมรับมันได้ไหมตอนที่คิดแล้วมันจะคงทนได้แค่ไหนมันจะใช้ชีวิตได้ปกติไหมมันจะ ทำแล้วมันจะมีผลเสียหรือผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าพวกนี้ก็เป็นความกังวลที่มันน่าจะเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าหนึ่งใน mindset ที่มันต้องมีขึ้นมาก่อนเสมอเลยก็คือถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่รู้ ก็เลยคิดว่าก็คงต้อง just do it นะครับก็คือลองทำ ก็ทำเถอะเพราะว่าถ้าไม่ทำสุดท้ายก็คือพิการอยู่ดีถึงแม้มันจะไม่สำเร็จเนาะผมก็ว่าเราก็ได้คำตอบว่าไอ้วิธีที่เราทำอยู่มันไม่สำเร็จ แต่ถ้าเรามันสำเร็จล่ะมันก็คือกำไรมันคืออนาคตมันคือชีวิตใหม่มันคือคุณภาพที่มันเกิดขึ้น สัตว์เลี้ยงอ่ะก็เหมือนกับทารก เพราะว่าเด็กทารกก็พูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันใช่ไหมมันก็แอ้อ้อแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขามีกันเสมอก็คือการแสดงออกในสิ่งที่เขารู้สึกนะครับเพียงแต่ว่าในสัตว์บางกลุ่มอย่างเช่นนกเนี่ยมันอาจจะมีความเหนือชั้นกว่าอีกอย่างก็คือเขามีพฤติกรรมการซ่อนอาการการเจ็บป่วยได้ด้วยนะครับก็คือแอ๊บแบ๊วอะว่าตัวเองไม่ได้เป็นอะไรเพราะว่าถ้าสัตว์เนี่ยมันแสดงออกง่าย <coughs> สัตว์ผู้ล่าก็จะเห็นได้ง่ายแล้วมันก็อาจจะเกิดการถูก ฆ่าถูกทำร้ายถูกล่าได้ง่ายกว่าเดิมคราวนี้เนี่ยหนึ่งในคนที่รู้ได้ก่อนก็คือ คุณผู้ปกครองอะแหละคนที่เลี้ยงที่เขามีความใส่ใจสังเกตรายละเอียดใครที่ไม่ใส่ใจอาจจะมองไม่เห็นแต่ถ้าใส่ใจก็จะเห็น ถ้าเราต้อง ทำเอาวัสดุที่เราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อไป merge กับร่างกายของเขาเนี่ยมันก็คืออยู่ในส่วน process ของผมหมดเลยเช่นในเรื่องของกระบวนการวางยาสลบการผ่าตัดทั้งหมดการ installation คือการใส่วัสดุเข้าไปในร่างกายของเขาอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มัน match ได้แล้วก็การเฝ้าติดตามอาการต่างๆพวกนี้ครับก็เป็นสิ่งที่อยู่ในความรับผิดชอบทั้งหมดรวมถึงการที่เราต้องมานั่งจัดเตรียมลักษณะปากรวมถึงซากสัตว์ต่างๆคืออาจจะต้องเป็นซากนกที่ทางทีมวิจัยต้องมานั่งทำตัวโมเดลขึ้นมาใช่ไหมครับตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ในความรับผิดชอบของเราทั้งหมดเลย อันดับแรกเลยนะครับผมว่าจริงๆหลักการในการดูว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมันค่อนข้างโอเคหรือไม่โอเคนั้นนะมันดูได้ง่ายๆเลยก็คือดูพฤติกรรมเลยนะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นได้เลยก็คือพฤติกรรมของเขาว่าเขาใช้ชีวิตได้ปกติไหมเขามีความลำบากหรือมีความรำคาญในสิ่งที่เราติดตั้งให้เขาหรือเปล่าเขารู้สึกจะพยายามเอามันออกไหมหรือเขารู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตไม่ได้เลยหรือเปล่าเขาปรับตัวไม่ได้ไหมอย่างเงี้ยครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราต้องคอยสังเกตถ้าเขาทำได้เราก็จะเห็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของเขามาเลยเช่นการไซ้ขน การปีนป่าย ทุกอย่างที่ใช้ปากใช่ไหมการ เล่น ของเล่นต่างๆคือ playful ของเขาก็จะกลับมาเหมือนปกติเลย อันนี้คือสิ่งที่เราสังเกตเห็นนะครับ อุ้ยออกจะบ่อย <laughs> จริงๆต้องบอกว่าการเป็นหมอเนี่ยผมว่ามันคือ หนึ่งในอาชีพหนึ่งที่ต้องเผชิญกับ emotional ค่อนข้างเยอะมากๆเลยก็คืออารมณ์เนาะอารมณ์ไม่ใช่แค่อารมณ์ของตัวเองนะมันเป็นอารมณ์ของผู้ป่วยอารมณ์ผู้ป่วยหมายถึงตัวสัตว์ด้วยเนาะเห็นแล้วก็ท้อเห็นแล้วก็เศร้าไปกับมันใช่ป่ะหรือ อารมณ์ของเจ้าของสัตว์อย่างเงี้ยเป็นต้นเช่นความคาดหวังเราอาจจะรู้นะมันก็เหมือนอารมณ์เหมือนพ่อแม่คาดหวังว่าลูกเขาต้องหายป่วยบางโรคก็เป็นโรคที่เยียวยาได้อันนั้นก็พอที่จะพอสู้กันอยู่บางโรคเป็นโรคที่ ใช้คำว่าอะไรดี สุดจะเยียวยาหรือดูแลรักษายากหรือไม่มีโอกาสหายอย่างเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกแบบ เขาใช้คำว่าอะไรเนี่ยมันก็พังพินาศนะความรู้สึกบางทีคราวนี้เนี่ยพอมันเป็นมูดแบบนั้นอะเอาตรงๆมันก็ ผมว่าไม่รู้สิผมว่า คนอื่นทำยังไงผมไม่รู้นะแต่ว่าโดยส่วนตัวก็คงเป็นคนที่สร้างทัศนคติกับตัวเองแล้วกันครับก็คือจริงๆก็ไม่ใช่ว่าจะแบบแข็งแรงตลอดเวลานะบางทีก็กลับไปนั่งเซ็งเหนื่อยหน่ายหรือว่าพังพินาศอยู่บ่อยๆหนึ่งในความรู้สึกหนึ่งก็คือแค่บอกเฉยๆว่า ถ้าวันหนึ่งที่เรามันหยุดทำเหมือนว่าเราไม่ไหวแล้วเราพอ มันก็คงมีคนกระทบจากสิ่งที่เราแบบ อยากเลิกทำค่อนข้างเยอะมากๆเลย เราเคยคิดขึ้นมาเลยว่าเราจะ work on หมอหมายถึงอะไรก็คือทำงานอยู่เหนือความเป็นหมอเลยก็คือแต่การ work on หมอก็คือการมีทีมการสร้างคนที่ทดแทนเราได้การสร้างคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้มากขึ้นมันไม่ใช่แค่ ตัวเราคนเดียวเพราะเราคนเดียวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรโลกใบนี้ได้เลยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้เลยเอาแค่ตลาดสดปากเกร็ดเรายังแก้อะไรคนในนั้นไม่ได้เลยเอาจริงๆเราจะไปเปลี่ยนทัศนคติวิธีคิดของเขายังแทบไม่ได้เลยเพราะมันใหญ่แบบมันใหญ่มหาศาลบ้านเบอะมากเลยเราตัวเล็กนิดเดียวเราทำเท่าที่เราทำได้ก็พอเราทำให้มันดีสร้างความสุขให้ตัวเองแล้วค่อยๆเปลี่ยนผมเชื่อว่าถ้าสมมุติเราเป็นกำลังใจให้ดี คนข้างๆเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนเมื่อเราค่อยๆเปลี่ยนคนที่อยู่ข้างๆเราเห็นเราเป็นต้นแบบเขาก็จะเปลี่ยนคือมันเป็นโมเดลเหมือน แบคทีเรียมันลามแล้วกันไม่รู้ดิว่ามันจะทำได้แค่ไหนเราอาจจะอยากเป็นแบคทีเรียดีตัวหนึ่งที่มันค่อยๆลุกลามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเหมือนเราต้องฝึกที่จะ consumption เรื่องดีๆพวกนี้ครับว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเรามี ความหมายมากๆเลยบางทีอ่ะเราเปลี่ยนแปลงโลกไม่ได้อ่ะแต่โลกของใครบางคนอ่ะมันไม่เหมือนเดิมเพราะเราไปเยอะแยะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น ก็คงคุยกันอยู่กับอาจารย์อยู่เรื่อยๆครับว่าจริงๆโปรเจกต์ที่เราจะพัฒนาไปควรจะเป็นแนวทิศทางไหนมันก็ต้องเป็นทางเดียวแหละครับก็คือทางที่เราถนัดใช้คำนี้เลยถ้าไม่ถนัดเราจะไม่ไปทำมันเพราะว่าเราไม่ถนัด <laughs> เพราะการที่เราทำสิ่งที่เราถนัดเนี่ยมันก็จะทำให้คุณภาพงานมันออกมาค่อนข้างดี จริงๆผมว่าไอ้เรื่อง medical engineering veterinary engineering หรือว่าวิศวการทางสัตวแพทย์พวกนี้เอ้ยผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจผมไปทำ research มาเนี่ยผมไปดูเอ้ยจริงๆมันก็มีค่อนข้าง ทำหลาย ๆ ที่แต่ว่าผมว่ามันอาจจะยังแบบดูเขาเรียกว่าอะไรนะ complicate อยู่อะมันยังดูไม่บูมมาก แล้วก็มันก็ยังดูแบบค่อนข้างจะยังเป็นข้อจำกัดจำเขียนเพราะว่าความเป็นวิศวะเนี่ยผมว่ามัน สอดแทรกไปอยู่ในทุก ๆ อย่างของอาชีพแพทย์เลยนะผมรู้สึกอย่างนั้น เช่น เครื่องมือใช่ไหมเครื่องมือทางการแพทย์ พอได้เข้ามาสัมผัสและทำงานกับทางวิศวะเนี่ยก็รู้สึกว่ารอบตัวของเราอะมีแต่ความเป็นวิศวะทั้งนั้นเลยนะ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆ วิศวะมีความหมายกับวิชาชีพแพทย์มากๆจริงๆ